วันนี้ฉันต้องถามให้แน่ใจว่าเมื่อคืนนี้เบสเขาได้แวะนอนที่นี่หรือเปล่าเขาไม่กลับบ้านเลยอะ
เออใช่ เมื่อคืนมาดื่มที่นี่เอง พอดีเบสเมาอ่ะเลยให้นอนค้างที่เนี่ย
เห็นไหมผมบอกคุณแล้วผมไม่ได้โกหกคุณหรอก
นิ้งที่เขาพูดกันเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหม
นิ้งเขานอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เขานอนหลับเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
อ๋อโอเคงั้นฉันขอโทษด้วยละกันนะที่ฉันมารบกวนพวกเธอ
ไม่เป็นไร
ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันติดต่อแฟนฉันไม่ได้ เพื่อนเขาก็เคยพูดแบบนี้กับฉันมาก่อน ฮัลโหล เบสเหรอ ไมโลอยู่กับเบสไหมอะตอนเนี้ย พอดีว่า นิ้งโทรไปหาเขาไม่ติดเลยอะค่ะ
ใช่เขาอยู่ที่นี่กับผมครับเห็นว่ามือถือเขาแบตหมดอยู่นะ เมโลเมโลเอ้า อ๋อพอดีเขาเข้าห้องน้ำอยู่นะเดี๋ยวถ้าเขาออกมาผมให้เขาโทรกลับนะครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะ แค่ฉันรู้ว่าเขาอยู่กับคุณฉันก็สบายใจละงั้นขอโทษนะที่รบกวนอะก็แค่นี้นะ
ได้โอเคครับสวัสดีครับ
ฉันขอโทษด้วยละกันนะที่ฉันมารบกวนพวกเธอ
ไม่เป็นไร คุณเป็นไรอ่ะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ นั่นเบฟนี่เขามากับใครอะ
คุณบอกว่าคุณทำโอไม่ใช่หรอ ฉันเอากับข้าวมาให้คุณที่ออฟฟิศ แต่ทำไมไม่เจอคุณเลย
อ๋อผมลืมบอกคุณเลย พอดีไมโลมีธุระให้ผมไปหาด้านนั้นหันเลยอ่ะ
โลอ้ำผมเองนะ พอดีมีธุระนิดหน่อยอ่ะเลยให้เบสมาช่วยอ่ะ เบสอยู่กับผมคุณไว้ใจได้โอเค
ฮัลโหลแก ไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ พาแกไปกินของอร่อยอร่อยอ่ะพอดีว่าแฟนฉันเขากลับไปหาแม่เขาแล้วอ่ะ ผู้หญิงคนนี้คือใครอ่ะ
เขาคือน้องสาวไอ้เบฟอ่ะพอดีไอ้เบฟมันติดธุระเลยให้ผมมารับอ่ะเนี่ยไอ้เบฟมันโทรมาละ ฮัลโหลไอ้เบฟแกอยู่ไหนอ่ะรีบๆมาเลยนะ เนี่ยแฟนฉันเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย เออรีบมาเลย
ดีนะที่เป็นเองอ่ะโหขอบคุณมากเลยนะ แต่ไปก่อนนะพอดีฉันมีธุระ
ไปคนละไปกันเถอะ
คุณคงไม่เป็นเหมือนเพื่อนคุณนะ
เบสมันเป็นเพื่อนสนิทผมอ่ะผมก็เลยช่วยไว้อ่ะ คุณไม่เชื่อใจผมเหรองั้นผมสาบานก็ได้
ไม่เป็นไรฉันเชื่อใจคุณ
เราไปกันเถอะ คุณให้ผมถือกระเป๋าคุณจริงเหรอเนี่ยโอ้ อายคนแย่เลย
ฉันติดต่อเบสไม่ได้เลย เบสเขาจะเลิกกับฉัน ช่วยติดต่อเขาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ผมก็ติดต่อเขาไม่ได้ทั้งวันเลยอ่ะ
ช่วยติดต่อให้ฉันอีกทีได้ไหม คุณเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวของเบสเลยนะ
เรื่องบางเรื่องอ่ะเบสเขาก็ไม่อยากให้ใครรับรู้นะ ที่จริงแล้วอ่ะ เบสเขาคุยกับผมตลอดเลยนะว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณคุณอ่ะฐานะดีเกินไปเบสเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากเขาไม่อยากให้ใครดูถูกเขาอ่ะ ขนาดตอนที่เขาไม่มีเงินกินเขายังไม่ขอใครเลยนะ
งั้นฉันขอโทษที่มารบกวนนะ
จริงๆ แล้ว ฉันรู้เรื่องของแฟนเธอทุกอย่าง ฉันรู้สึกผิดมากทั้งที่รู้ทุกอย่างแต่กลับบอกเธอไม่ได้เลย
นี่ถ้าไม่ติดว่าอ้ำมีเงินนะฉันทิ้งมันไปนานแล้ว
ใจเย็นๆเรื่องแบบนี้นะเราต้องใจเย็น หลอกให้มันตายใจก่อน แล้วเราค่อยหลอกเขาทุกอย่างที่เราอยากได้
ก็จริงนะแต่ฉันว่าบางทีอ่ะ
เฮ้ย ง่ายนิดเดียวนะผู้หญิงอ่ะ แค่เราหาข้ออ้างเล็กๆน้อยๆมันก็เชื่อไปหมดแล้ว
ถ้าฉันได้ทุกอย่างของอ้ำนะถึงเวลานั้นนะฉันจะตอบแทนคุณงามๆเลย
เด็กน้อยนะเรื่องแค่นี้
ชนชนชน Cheers
เออแค่วันเนี้ยเดี๋ยวฉันจะพาไปกินข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะมันอร่อยมากเลยไปกัน
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปหาของอร่อยๆกินกัน หิวมาก
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ไมโลพาแฟนมาเจอเพื่อนอ่ะโอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ไมโลไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนเลยนะเนี่ย เฮ้ยไม่มาเหรอ นี่แฟนใหม่ผมเอง ผมมาเป็นคนพามารู้จักกับไมโล
เออใช่เนี่ยแฟนใหม่ไอ้เบสมันเอง
ผมเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยหาได้ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ สายตาผมไม่ได้เรื่องเลย
ฉันกลายเป็นแฟนท้องแต่เมื่อไหร่
ผู้หญิงคนที่คุณหมายถึงก็คงจะเป็นฉันสินะ พวกเราสองคนมันน่าขยะแขยงที่สุดเลย
นี่คุณคงคบเพื่อนที่เคี่ยนนานไปมากสินะ จนลืมว่าตัวเองก็เป็นคนน่ะ เราเลิกกันเถอะอย่าให้ฉันได้เจอผู้ชายแบบคุณอีกเลย